สี่ราศียิ้มกว้าง ชีวิตดีดีมีโชคเข้ามาให้ชื่นใจ คือราศีไหนไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรมีโชคเล็กๆเข้ามาให้ชื่นใจ และช่วงนี้อยากทำอะไร อย่ามัวแต่คิดควรลงมือทำด้วย ราศีมีน โชคอาจมาในรูปแบบมรดก และช่วงนี้อย่าพยายามทำอะไรที่เกินกำลังตัวเอง ราศีเมษ โชคพอมีมาบ้างเล็กน้อย และช่วงนี้ปัญหาที่มีกำลังได้รับการแก้ไขในไม่ช้า ราศีธนู โชคพอมีเข้ามาบ้าง และช่วงนี้ติดปัญหาขอให้ใครช่วย มักไม่ค่อยผิดหวัง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า